สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนี วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างอะห่างหายกันไปอาทิตย์หนึ่งเนาะอ่าคิดถึงกันหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดใครคิดถึงก็พิมพ์มาได้นะคะ แล้วก็จะบอกเลยว่ากลับมารอบนี้ก็คือมาถึงก็มีอีเวนต์เลยนะคะ ก็คือเป็นเทรดสด ห้า วันเต็มๆนั่นเอง เริ่มวันนี้วันแรกนะ ใครยังไม่ได้อยู่ในห้อง Telegram สำหรับเทรดสดงานนี้นะคะรีบติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ มาสนุกกันนะ บอกเลยว่างานนี้นะคะ ทุกคนจะได้เรียนรู้แบบประสบการณ์แบบเต็มๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการกดเทรดจริง การ Money Management นะคะ การตั้ง ที พี เอส แอล การตัดสินใจ แล้วก็การที่เราลงมือทำจริงๆเนี่ย จะช่วยให้เราเนี่ยได้เรียนรู้เร็วกว่าการที่เราอาจจะเป็นแค่ผู้ชมผู้ฟังเนาะ บอกเลยว่าได้ประสบการณ์แบบเต็มๆแน่นอนนะคะ ก็คือเราสนุกกับทุกคนอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าเนาะ ตั้งแต่ ดี อี นะคะ ไม่ได้ดูนาน แวมก็คือเปิด week เลยนะ จะบอกว่า สอง week ที่ผ่านมานะคะ โอ้โห น้องนี่ยังลงต่อเนื่องนะ โดยเฉพาะ week ที่ผ่านมานี่ลงแบบแรงมากๆเนาะ ลงแรงมากๆนะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าตอนนี้นะคะ เขาเริ่มเนาะ ทุกคนอาจจะเห็นว่า เฮ้ย หลังจากที่เขาไป test all time high เนี่ย แรงขายยังคงมหาศาลนะคะ ก็คือลงมาเรื่อยๆเลย แต่เขามาติดอยู่ที่จุดสำคัญนะคะ ก็คือกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เนี่ยเป็น demand นะคะ demand สำคัญที่ส่งราคาขึ้นไปทำ high ล่าสุดใน week นะคะ ถ้าหลุดกลุ่มนี้แหละบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะลงยาวๆสูงมากนะคะ แต่ถ้ายังไม่หลุดก็มีโอกาสที่เขาจะเด้งขึ้นไปเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าตอนนี้แรงซื้อยังน้อยมากๆนะคะ ถ้าเราจะจะเทรดจริงๆเนี่ยในหน้าเทรด buy เนี่ยเราจะต้องรอสัญญาณ confirm ที่ชัดเจนหรือเป็นการ buy สั้นๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้ week แน่นอนทำโครงสร้างของขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทุก time frame ตอนนี้นะคะยังเป็นเป็นเทรนลงเนาะ ดังนั้นหน้าเทรด sell ได้เปรียบนะ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ใน demand ของ week ก็ตามนะคะ มาดู day กันบ้างนะคะ day บอกเลยว่าก็ยังคงเป็นเทรนขาลงแบบชัดเจนนะโหลงมาตั้งแต่ข้างบนนู้นนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ แต่ว่าล่าสุดก็ยังคงเป็นโครงสร้างของขาลงนะคะ แล้วก็ยังมีการสร้าง supply นี่ supply ตรงนี้นะคะ มีการสร้าง supply ทิ้งไว้ตลอดทางเลย demand นะคะ ที่เหลืออยู่ของ day เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีตัวไหนที่แข็งแรงเลยนะคะ ดูจากแบบแท่ง imbalance ต่างๆนะ ไม่เหลือแล้วนะคะ ตอนนี้เข้ามาแค่ demand ใหญ่ของ week เท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นหน้าเทรด sell ได้เปรียบมากๆ แล้วก็จุดแรกนะที่แวมตีไว้นะคะ ถ้าราคาขึ้นมาตรงนี้น่าสนใจมากๆ ในการที่จะพิจารณา sell อ่าแต่จุดนี้เนี่ยน่าจะต้องใช้เวลานะคะ เป็น time frame ใหญ่ แต่ว่าเราสามารถที่จะตีไว้ก่อนแถวๆนี้นะคะ มาดู สี่ ชั่วโมงกันบ้าง สี่ ชั่วโมงนี่ราคาก็สร้าง supply ไว้ตลอดทางเช่นเดียวกันนะคะ นี่มีหลายๆจุดมากเลยที่น่าสนใจนะ ล่าสุดก็มีตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นภาพนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าสำหรับ สี่ ชั่วโมงนะแวมมองว่าตรงนี้น่าสนใจมากนะคะ ตรงนี้มี supply zone ที่เขาเพิ่งสร้างทิ้งไว้นะ แล้วก็มีแนวต้านนี่ ถ้าใครเรียนอยู่เป็นนักเรียนจะรู้ว่าเอ้ยถ้ามีเพื่อนคู่กันเยอะๆแบบเนี้ย ตรงเนี้ยแข็งแรงมากนะคะ ตรงนี้น่าสนใจนะ ถึงแม้ว่าบางคนจะบอกโอ้ยแต่ราคามันเข้ามาใน demand แล้วนะอ่ะทุกคนจะเห็นว่าราคาเข้ามาใน demand พักหนึ่งแล้วนะคะ แต่แรงซื้อยังน้อยนะคะ ถ้าเขายังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าเขาจะกลับตัวแบบชัดเจนเนี่ย เรายังสามารถที่จะ sell ตามเทรนด์ไปได้อยู่ เดี๋ยวไปดู demand สี่ชั่วโมงนิดนึงว่ามีอะไรไหมเนาะ demand สี่ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราจะตีขอบจริงๆเนี่ย โอ้โห มันก็จะมีเหลือแค่อันนี้เลย ซึ่งมันกว้างมากนะ มันไม่ได้แข็งแรงมากนะคะ ถ้าเป็นภาพอย่างนี้เนาะ demand จริงๆ น่าจะเอ่อเห็นชัดใน time frame เล็กๆนะคะ ขอไปดูในหนึ่งชั่วโมงนิดนึง นี่ demand จริงๆน่ะ น่าจะแทบจะอยู่ข้างล่างเลยนะคะ บอกเลยว่ามันไม่ได้มี demand อะไรที่แข็งแรง มันเหมือนมันเป็นจุดเด้งมากกว่านะคะ ดังนั้นตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าการ sell เนี่ยสวย มาดูสี่ชั่วโมงแล้วก็คือจะมีโซนนี้แหละน่าสนใจนะคะ จริงๆโซนนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ มองว่าข้างบนเนี่ยสวยกว่าแล้วก็มีเพื่อนด้วยนะคะ ทีนี้มาดูหนึ่งชั่วโมงกัน อ่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ล่าสุดนะคะ ก็จะมีโซน supply ตรงนี้นะคะ ที่ราคาเนี่ยเหมือนเหมือนพยายามแบบจะมาใช้นะ แล้วก็ปรับตัวแต่ว่ามาไม่ถึงนะคะ แล้วก็ยังพักตัวอยู่แถวๆนี้อยู่เนาะตลาดจะยังนิ่งๆอยู่นะคะ ถ้าขึ้นมาโซนแรกนี้นะคะ ถ้ามีสัญญาณนะคะ สัญญาณ confirm ก็สามารถที่จะพิจารณา sell ได้ สัญญาณ confirm มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ เช่น ใครอยู่ห้อง scalping เนาะ ขึ้นมาตรงนี้มีสัญญาณ sell ได้ หรือใครอยู่ supply side ก็ sell ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าใครไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจ เอ้ย สัญญาณ confirm ดูยังไงดีนะคะ ก็อาจจะไปเช็คนะคะแรงซื้อแรงขายนะ อาจจะเข้าไปใน time frame เล็กๆนะ แล้วก็ลองดูว่าถ้าเกิดราคาเนี่ยมีการเกิด divergence เราก็สามารถที่จะ sell ลงมาได้ตามเทรนด์ จุดนี้ที่ต้องเช็คสัญญาณ confirm เพราะว่าหนึ่งนะคะ โซนไม่ได้แข็งแรงมาก สอง ก็คือตรงนี้แอบมาใช้ไปแล้วนิดหนึ่งนะคะ ถ้าราคาเขาไม่หลุดแล้วขึ้นมา เขาอาจจะลื่นนะคะ อาจจะลื่นไปใช้ข้างบนได้ หรืออาจจะมาใช้ supply บนนี้ก็เป็นไปได้ดังนั้นโซนนี้ก็เลยจะต้อง confirm นิดนึง แต่ถ้าเกิดเขาทำ pattern แบบนี้ อย่างเช่นอย่างนี้นะ ปึ้ง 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 แล้วลงมา เออ เราจะได้อะไรเอ่ย เราจะได้ คิว เอ็ม Sell นั่นเองนะคะ ดังนั้นตรงนี้ คิว เอ็ม Sell เนี่ย ถ้าเป็นภาพนี้เนี่ยเล่นได้เลย เพราะว่าตามเทรนด์นะคะ ตรงนี้สวยมากนะคะ กับอีกแบบหนึ่ง ถ้าราคานะ พิสูจน์แล้วว่าตรงนี้มีแรงขายจริงๆ อาจจะมาพักตัวนะคะ แล้วก็ทุบลงไปเลยนะคะ สร้าง supply แบบนี้ เราก็สามารถที่จะ sell ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ดี อี วันนี้ง่ายๆเลย ก็คือมองหน้าเทรด sell เป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ จนกว่าเขาจะส่งสัญญาณการกลับตัว เช่นทำสวิงชนะ swing high ก่อนหน้าแบบนี้นะคะ ปึ้ง เริ่มมีสัญญาณอย่างนี้เราอาจจะได้ buy สั้นๆกัน แต่ถ้าอย่างนี้นะคะ นอกนั้นเนี่ยมองว่ายังยังเป็นหน้าเทรด sell ที่ได้เปรียบนะคะ มองหาจุด sell ดีกว่า ถ้าจุดนี้ราคาทะลุขึ้นไปเราก็ไปรอ sell กันข้างบน ประมาณนี้แล้วก็แถวแถวหมื่นห้านี่ก็น่าสนใจนะ ก็ตีกรอบไว้ได้ นี่แถวแถวนี้ โอเคนะ อันนี้ก็คือ ดี อี นะคะ มาดู ยู เอส ร้อยกันบ้างนะ ยู เอส ร้อยเนี่ย โอ้โห ขอแอบตีนะคะ demand นี้ก็ยังคงเหนียวมากๆนะ ก็คือราคาเนี่ยเขาพยายามลงมานะคะ เด้งสองรอบแล้วนะคะ แต่ว่ารอบที่สองเนี่ยก็แรงซื้อก็ยังน้อยอยู่นะคะ ก็ พยายามที่จะปรับตัวลงมานะ แต่ว่าเขายังไม่ได้เปลี่ยนเทรนด์ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นขาลงนะสำหรับ ยู เอส ร้อย คือแค่มองว่าพักตัวมากกว่านะคะ พักตัวบีบตัวลงมานะคะ แต่ว่าเทรนด์หลักของ week เขาเนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือ ยู เอส ร้อย เนาะ แล้วก็ week ที่แล้วปิดแดงเหมือน ดี อี เลย เททั้งคู่เลยนะคะ ก็มีโอกาสกลับมา test demand นี้ใหม่ แต่ถ้า test อีกรอบเนี่ย demand นี้ก็ไม่แข็งแรงแล้วนะคะ มาดู day กันบ้าง ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ ก็คือยก low ยก high แบบนี้นะคะ แต่ เขาไม่สามารถที่จะยืนชนะ supply ตรงนี้ได้นะคะ คือแทงชนะแล้วนะ คือเสียบชนะ ทำลาย supply ได้นะ แต่ยืนไม่ได้นะคะ แรงขายยังเยอะ ก็กลับลงมานะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าสำหรับ ยู เอส ร้อยนะ เรายังสามารถพอที่จะมองหน้าเทรด buy ได้อยู่นะ ถ้ามี pattern เนาะ เพราะว่าตอนนี้ราคาเริ่มกลับเข้ามาใน demand อีกหนึ่งครั้ง นะคะ ถ้ากลับเข้ามา ถ้าเราจะต้องการ buy จริงๆเนี่ย เราอาจจะมองหาจังหวะกลับตัวอย่างเช่น คิว เอ็ม buy แบบนี้นะคะ ยังได้อยู่นะ แต่ตรงนี้ก็รอดูตอนนี้ยังไม่มี pattern อะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame ที่เล็กลง อ่า มาดู สี่ ชั่วโมงบ้าง ถ้ามาดู สี่ ชั่วโมงก็จะเห็นว่า โอ้โห หน้าเทรด sell เนี่ยได้เปรียบ นะคะ แล้วเขาก็มีการสร้าง supply ทิ้งไว้ด้วย นะคะ ดังนั้นถ้าราคาเนี่ย ขึ้นมาจริงๆยังมอง sell ได้อยู่นะสำหรับ ยู เอส ร้อยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยกำลังจะมาถึง demand นะ แต่ทุกคนจะเห็นว่า demand เนี้ยโดนใช้ไปหลายรอบนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดราคายังไม่ถึงดีแล้วม้วนกลับขึ้นมาก่อนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจ ก็คือเราเทรดตามเทรนด์ของ สี่ ชั่วโมงนั่นเอง หนึ่งสี่แปดสามศูนย์ ตรงนี้ น่าสนใจนะ แล้วก็ถ้าสำหรับในการ buy ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ไม่ได้มองว่า เอ่อการ buy มีมีอันไหนที่น่าสนใจเลยนะ ก็อาจจะมีไปรอข้างล่างเลยนะคะ ตอนนี้ยังมอง sell ได้อยู่เพราะราคายังไม่ถึงนะ โอเค เดี๋ยวขอดู หนึ่ง ชั่วโมงนิดนึงนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้ราคาก็ พยายามก็ยังพักตัวอยู่นะคะ supply ที่เห็นชัดเจนของ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นข้างบนเลยจุดเดียวกับ สี่ ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวขอแอบดูตรงนี้นิดนึงนะคะ โอเค ตรงนี้ก็มี supply นะคะ มี supply อีกหนึ่งชุดที่เขาเพิ่งสร้างทิ้งไว้นะ ถ้าราคากลับขึ้นมาตรงนี้ก็ยังสามารถที่พิจารณา sell ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มีทั้ง โซนแล้วก็มีแนวต้านตรงนี้ด้วยนะคะ แถว หนึ่งสี่เจ็ดแปดศูนย์ เนี่ย ตรงนี้ก็น่าสนใจจนถึง หนึ่งสี่แปดศูนย์ เนี่ยกลมๆนะคะ สองโซนสำหรับ ยู เอส ร้อยนะ ก็มอง sell เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดราคาเริ่มลงมาถึง demand นะ แล้วแล้วมี pattern กลับตัวสั้นๆนี่เราอาจจะได้ buy สั้นๆกันนะคะ แต่ตอนนี้หน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบประมาณนี้นะคะสำหรับ ยู เอส ร้อยแล้วก็ ดี อี ของเราเนาะวันนี้นะคะถ้าเกิดใครอยู่ในเทรดสดเนาะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปเลยยาวๆไปนะ มีพักแค่ช่วงเย็น สอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยาวไปจนถึง ห้าทุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวมีทีมโค้ชหมุนเวียนกันมาแน่นอนโหครบทุกรสชาตินะคะ แล้วก็สำหรับมุมมองดัชนีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันต่อ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ